ปูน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 เรามาก่อกันเป็นขบวน ปูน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 เล่นปูนเต้นปูนปูนร้องปูนวาดปูนปูนสนุกด้วยกันในขบวนการฟันน้ำนมปูนปูน
สวัสดีครับหมอ
สวัสดีครับโลก วันนี้ไม่สบายเป็นอะไรมาครับ
ผมเหนื่อยใจ
ทำไมล่ะโลก
ดูสิครับคนมาตัดต้นไม้ไปจนหมดป่าไม่ปลูกคืนเลยสักต้น
ไม่ปลูกคืนก็แย่นะสิ
ครับกว่าต้นไม้จะโตใช้เวลาเอาแต่ตัดไม่คิดปลูกคืนป่าก็จะโล้นๆแบบนี้แหละครับ
คงต้องเอาอย่างประเทศอินเดียตัด1ต้นต้องปลูกคืน10ต้น
ถ้าทุกประเทศทำอย่างนี้โลกคงจะเขียวขจี
เดี๋ยวหมอช่วยปลูกคืนต้นเล็กๆไปก่อนนะ
ต้นเล็กเท่านี้กว่าจะโตโลกก็คงแก่มาก
อดทนรอหน่อยนะโลก
โลกไม่ไหวแล้ว
สวัสดีครับ ผมชื่อต้นกล้าครับ คอ อือนอ คืน
เอาละครับเด็กๆ ได้เวลาลุกขึ้นมาขยับร่างกายให้สดชื่นยามเช้ากับพี่หมีพี่แป้งและพี่ฟ้านักเต้นเท้าไฟของเรา มาเริ่มท่า warm up กันเลย 1 2 3 ปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ วันนี้เราจะมาเต้นกันกับคำว่าคืนครับเราจะต้องคืนอะไรคืนยังไงไปเต้นกันเลยดีกว่าครับลุกขึ้นมา 1 2 3คืนเดือนหงายกลายร่าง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 ว่ากันว่ามนุษย์หมาป่าเนี่ยจะกลายร่างในคืนที่มีพระจันทร์เต็มดวงครับ ไปดูท่าที่2ดีกว่า 1 2 3เจอของตกรีบส่งคืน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 เมื่อเราเจอของที่ตกอยู่เนี่ยก็ต้องส่งคืนเจ้าของให้เร็วที่สุดนะครับคราวนี้มาดูคืนสุดท้ายกันครับ 1 2 3ทะเลาะคืนดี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  รักกันไว้ยังไงก็ดีที่สุดนะครับเตรียมตัวเต้นรวมๆหนึ่งรอบ1 2 3ปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่คือเดินหงายกลายร่าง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 เจอของตกรีบส่งคืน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 ทะเลาะคืนดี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 ปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ เยี่ยมมากๆเลยครับเด็กๆเอาไว้คราวหน้ามาเต้นด้วยกันใหม่นะครับ
เรื่องใหญ่แล้วเรื่องใหญ่แล้ว
สวัสดีค่ะเอี้ยงน้อย มีเรื่องใหญ่อะไรหรอ
สัตว์ต่างๆพากันออกมาประท้วงทุกป่าประท้วงหมด
จริงเหรอ
จริงจ้าไม่เชื่อเปิดดูข่าวได้เลย
รอสักครู่นะครับ ไหนดูสิ นี่ไงสัตว์ป่าเขาใหญ่ประท้วง สัตว์ป่าดอยอินทนนท์ก็มา
เย้ยสัตว์ป่าแอมะซอน
สัตว์ป่าเกาะแคนการูออสเตรเลียก็มา
สัตว์ป่ากรีนแลนด์ก็ประท้วง
ป่าจิ๋วจ้ายโกที่จีนก็ร่วมด้วย เอเขาเขียนอะไรที่ป้ายกันนะอ่านไม่ออกกลับไปอ่านที่เขาใหญ่ดีกว่า เอาคืนมา คืนป่าให้เรา คืนให้เราเถิดขอร้องสัตว์ป่าขอป่าคืนนี่เอง
สวัสดีค่ะหนูชื่อพลอยค่ะคืนของให้เจ้าของค่ะอย่างเช่นเรา ขอยืมยางลบเราก็ต้องคืนให้เจ้าของค่ะ เก็บขยะทะเลเอาไปทิ้ง ถังขยะค่ะ
สวัสดีครับ พีพีครับ กลางคืน คืนของ ให้เจ้าของ ต้นไม้คืนออกซิเจนให้กับโลกของเรา ปลูกต้นไม้ให้กับโลกโลกจะได้มีออกซิเจน โลกจะได้หอม สวัสดีครับ ผมชื่อฟาเดลครับ กลางคืนมีค้างคาวครับ ไม่ชอบคนอยู่ไม่นิ่ง เพราะว่ามันจะดูดเลือดได้ มันดูดเลือดก็ต้องตาย เอาไปฝังด้วย กลางคืนมีประโยชน์ทำให้เราได้นอน สวัสดีค่ะ พอใจค่ะ คืนคือเวลาที่พ่อแม่ ไปต่างจังหวัด พ่อแม่ก็จะไปค้างคืนหลายๆวันค่ะ ค้างคืนนี้เพราะได้เปลี่ยนที่นอน ได้เปลี่ยนที่วิ่งเล่น ได้เปลี่ยนที่ทานอาหารค่ะ ถ้าเราไปค้างคืนที่ทะเลเราก็ต้องไปช่วยเก็บขยะด้วยค่ะ ทะเลจะได้กลับมาสวยงามค่ะ
บ้านเราหายไป เอาคืนมา เอาคืนมา อาหารไม่มี เอาคืนมา เอาคืนมา เราอยู่ดีดีไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้รุกรานใคร มีแต่โดนเอาไป เอาคืนมา เอาคืนมา
เรื่องใหญ่จริงๆ
เรื่องใหญ่จริงๆ
แต่ละป่าที่เพื่อนสัตว์ออกมาต้นไม้แทบไม่เหลือ
ก็คนบุกรุกป่าตัดต้นไม้กันจนหมด
ป่าก็คือบ้านหลังใหญ่ของสัตว์นับล้าน เอาบ้านเขาไป แล้วพวกเขาจะอยู่ยังไง
เม่นนะ คิดภาพไม่ออกเลย ถ้าวันหนึ่งเม่นไม่มีบ้านอยู่
งั้นพวกเราทำไงดีคะ ไปร่วมทวงป่าคืนด้วยดีไหมคะ
นุ่มนิ่ม เอี้ยงน้อยเลือกทำอย่างนี้ ทะแดน
อะไรหรอครับเอี้ยงน้อย เห็นแบกตั้งแต่มาแล้ว
นี่คือผลไม้ต่างๆ เราจะกินแล้วบินไปปล่อยลูกระเบิดตามที่ต่างๆ ให้เมล็ดที่อยู่ในอุนจิของเราเติบโตตามธรรมชาติกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ในอนาคต
ดีจัง พี่เอี้ยงน้อยพยายามช่วยตามกำลังที่นกตัวเล็กๆจะทำได้
งั้นเอี้ยงน้อยขอตัวก่อนนะจ๊ะ เมื่อกี้กินองุ่นไป ได้เวลาปลดปล่อยแล้ว บ๊ายบาย
ส่วนพวกเราก็แยกย้าย
แยกย้ายไปทำอะไรเหรอคะ
ก็แยกย้ายกลับบ้านไปช่วยโลกในแบบของเรา ประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ ใช้ของให้คุ้มค่า
ปลูกและดูแลต้นไม้
และสร้างขยะให้น้อยที่สุด หรือแยกให้ถูก ขยะจะได้ไปรีไซเคิลได้
งั้นพวกเรา
ลุย
สวัสดีค่ะเด็กๆได้เวลามาสนุกกับพี่เอมและ ปากกาวิเศษ เด็กๆคะพี่เอมกำลังวาดรูปตกแต่งฝาผนังห้องของพี่เอมอยู่ค่ะฝาผนังห้องของพี่เอมทำมาจาก กล่องกระดาษที่ไม่ใช้แล้ว ดูสิคะพี่เอมวาดอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่า ยังมีที่ว่างค่ะเด็กๆฝาผนังยังไม่เต็มแล้วพี่เอมจะวาดรูปอะไรดีนะ นึกไม่ออกต้องให้เด็กๆช่วยคิด คนไหนดีนะที่จะมาช่วยพี่เอมคิดในวันนี้ คนนี้ไง สวัสดีค่ะน้องนูต
สวัสดีครับ
น้องนูตอายุเท่าไหร่แล้วคะ
4 ขวบ
โอ้โหเสียงน่ารักจังเลยน้องนูตช่วยพี่เอ็มคิดหน่อยค่ะว่าพี่เอ็มจะวาดรูปอะไรดี
รถบรรทุกสัตว์
รถบรรทุกสัตว์ แล้วสัตว์ที่ว่านี้มีอะไรบ้างคะ
ไดโนเสาร์
มีไดโนเสาร์ ว้าวแล้วมีอะไรอีกคะ
ยีราฟครับ
มียีราฟแล้วมีอะไรคะ
ช้าง
มีช้างแล้วมีอะไรคะ
เสือ
มีเสือด้วยแล้วมีอะไรคะ
สิงโต
มีสิงโตด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาแล้วมีอะไรอีกไหมคะเนี่ย
ฮิปโป
โอ้โห มีฮิปโปด้วยรถจะเต็มหรือยังนะจะมีอะไรอีกไหมคะเนี่ย
ไม่มีแล้วครับ
อ๋อโอเคแสดงว่ารถคันนี้เนี่ยจะต้องแข็งแรงมากๆเลยเพราะมีสัตว์เยอะแยะไปหมดเลยว่าแต่ว่าน้องนูตอยู่บนรถบรรทุกคันนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ยืด้วยครับ
อ๋อเป็นคนขับหรือคนนั่งคะเนี่ย
ยืดครับด้วยครับ
แสดงว่าน้องนูตเนี่ยจะต้อง ชอบสัตว์ต่างๆมากๆแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ได้เลยค่ะน้องนูตเดี๋ยวพี่เอ็มจะวาดรถบรรทุกที่บรรทุกสัตว์ต่างๆมากมายให้เลยนะคะ ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะคะ
ทะเล กว้างใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เอ๊ะใครว่าอยู่ไม่ไกลนี่ไงนี่ไง พยูนยินดี ยินดีว่ายไป ยินดีผจญภัย ยินดีเจอสิ่งใหม่ๆ เอ๊ะนี่อะไร อะไรรู้ไหม
ปลาตีนลายจุด
ทะเล กว้างใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เอ๊ะนั่นมันคืออะไรเข้ามาใกล้ๆ พยูนติดอวนซะแล้วเด็กๆช่วยพยูนด้วย
ซุปเปอร์ฟันน้ำนมที่จะมาช่วยพยูนยินดีในวันนี้คือข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตเดินทรงตัวอย่างตั้งใจ และก็ทำได้ จากนั้นก็ค่อยๆขยับบอลออกไปอย่างนุ่มนวล และก็มุดเข้าอุโมงค์ ค่อยๆคลานไปคลานไป แล้วก็เก็บขยะออกมาหนึ่งชิ้น นี่คือกล่องใส่ขนมเนาะ แล้วก็เก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อน จากนั้นก็ กระโดดเก็บขยะจากที่สูง โอ้โห แม่นมากๆเลย อย่าลืมเก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อน ซุปเปอร์ฟันน้ำนมของเราต้องรอบคอบ และก็ค่อยๆและก็ค่อยๆปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป เก็บขยะจากที่แขวนอยู่อะไรนะดูซิดูซิอะไร น่องไก่นั่นเอง จากนั้นก็ต้องข้ามมา ค่อยๆระวัง ค่อยๆไต่ลงมานะข้าวโอ๊ต ดีมาก อย่าลืมเก็บขยะเอาไว้ในกระเป๋าก่อน จากนั้นก็ เข้าไปในเขาวงกตดูสิว่ามีขยะอะไรให้เราเก็บออกมาบ้าง ได้แล้ว มันก็คือแบตเตอรี่นั่นเองเอ๊ะแบตเตอรี่อยู่ทางไหนนะเด็กๆ ถูกต้อง ถังขยะสีแดงนั่นเองเป็นถังขยะอันตรายขวดโลชั่น ถังไหนนะเด็กๆ ถูกต้องขวดโลชั่นเราเอาไปรีไซเคิลได้ กล่องใส่เศษขนม ก็ลงถังขยะทั่วไป สุดท้าย น่องไก่เป็นขยะเปียกถูกต้องแบบนี้ก็รับไปเลยลูกกุญแจเพื่อที่จะไขเอาเรือออกจากท่า บรรยากาศก็เหมือนกับอยู่ใต้ท้องทะเลจริงๆเลยนะเนี่ยดีจัง ดูสิข้าวโอ๊ตจะไขได้หรือเปล่านะ โอ้โห ข้อมือแข็งแรงมาก ทำได้ทำได้ดีจริงๆเลย เอาละ เข้าไปในเรือเลยข้าวโอ๊ต นั่นแหละ ค่อยๆขับเรือออกจากท่าอย่างตั้งใจ ระวังระวัง ออกแรงนิดนึงออกแรงนิดนึง ดีมาก ฉลุยแล้วจ้างานนี้เก่งจังเลยข้าวโอ๊ต อ่าฮะ อ่ะช่วยหน่อยนะพยูนยินดี อยากจะลงทะเลแล้วช่วยแกะหน่อยนะ เกือบหลุดแล้วอีกนิดเดียว ดีมากดีมาก ดูสิดูให้รอบคอบมีอวน ติดอยู่ตรงไหนอีกหรือเปล่า ระวังระวังอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ฮะ ได้แล้วจ้า ดีมากดีมาก มากอดกันหน่อยขอบคุณมากนะ แบบนี้ก็รับไปเลยเหรียญกล้าหาญ
ทะเล กว้างใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ยินดีว่ายน้ำปลอดภัยยินดีดีใจ ขอบคุณ